ล้างมือก่อนเป่า สูงเป่า เออน่ะเป่าน้ำก่อนเป่าเออ เป่าอีกทีนึง เป่า เป่าก่อนเออน่ะนั่งลงนั่งลงหาว เอาดิหาวนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงอ้าว ล้างมือเรียบร้อยเอากินเลยลูก เออนะครับ เอาดีใจดีใจกันครับดีใจก่อนดีใจก่อนเฮ้ยมา มา เฮ้ยมาลูกเฮ้ยอุส อุส อุส บนสูงกว้างกว้าง กว้างกว้างกว้างเอากว้างโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กว้าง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 ขาอยู่ไหนขาขาขาบนขา เอาขาอยู่ไหนขาอยู่นี่เลยอ่ะเพ่มาเพ่มาเบนมาเพ่มา มาจับบนมาเพ่ ถอย จับกองมาจับมา มาจับเพ่มาจับน้ำมาเพ่มา อ่ะจับจับมาบนอย่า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  อ่ะจับน้ำมาด้วยจับมาจับมาอย่าบนสูง มาบน มาบนสูงเพ่มา สูง สูงสูง สูงสูง มา มาสูงสูง สูง สูงมา มา มาครับผมมาเร็วมาสูงสูง เอาสูงสูงสูงบนบนสูงบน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 มาเฮ้มามา มาสูง สูง สูง เป่าบนเป่าเป่าเป่าเกามาเกาบนเกาเป่า วางเออน่ะเป่า เป่าอย่านะเป่าก่อนเป่าบนเกา อ่าล้างน้ำล้างมือก่อนล้างมือก่อนเป่า สูงเป่า เออน่ะเป่าน้ำก่อนเป่าเออ เป่าอีกทีหนึ่ง เป่า เป่าก่อนเออน่ะนั่งลงนั่งลงหาว เอาดิหาวนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงอ้าว ล้างมือเรียบร้อยเอากินเลยลูก เออนะครับนี่ข้าวของภูพิงนะครับผม เออจับไปลูก นะครับมีข้าว สวยๆหอมๆอร่อยๆนะครับ ห่อมาจากที่บ้านนะครับผมอ่า กินแล้วเอา <laughs> นั่งดินั่งลงนั่งเลยนั่งดิลูก เออเราต้องนั่งกินนะลูกเหมือนคนหน่อยนั่งให้ดิ อ่าเดี๋ยวขยับเอ่อ โต๊ะให้เขาหน่อยนะครับผม โอเค นะครับผม ก็จะนั่งกินนะครับเป็นข้าวของภูพิงเองครับนี่นะครับ อ่ะกินเลยลูก อันนี้เรามีล้างล้างมือด้วยนะครับทำความสะอาดงวงก่อนอ่า กินก่อนนะครับผม กวาดก่อนกวาดโอ้โหชอบกินข้าวมากเลยนะครับถ้าเป็นข้าวเหนียวนี่ นั่งดินั่งดิ นั่งกินได้ดิขาเลยดิทำขาได้ดิลูก พับขาไม่ดีอ่ะ พิง เออ นั่งกินได้ดีลูกอืม <laughs> นี่นะฮะ นั่งดิ อืม แฟด น้องแฝดอยากจะกินด้วย <laughs> นั่งดินั่งดินั่งดิ นั่งดีๆเออน่ะ อ่ะ เออน่ะ เอา นั่งกินดีๆลูก อ่าลุกลุกลุกก็ได้ลุกลุกเออหาว เอาเออเออนั่งกินเอากิน อืม นั่งกินอาจจะลำบากหน่อย <laughs> หนักพุงวันนี้กินเยอะนะครับวันไหนที่ไม่กินเยอะก็อาจจะกินง่ายอยู่นะครับการนั่งกินนะครับ อ่ะ นี่มีกวาดนะครับมีกวาดกวาดด้านนอกก่อนนะครับ เออ เนาะ อืม ถอยอ่ะ นี่ลีลาลีลา อืม เข้าอยู่ไปไหน ประชุมไหน ได้หาว ไหนอ่ะเฮ้ยมาเร็ว ตกใจ <laughs> เดี๋ยว กินด้านข้างก็ได้อุพิงบอก อันไหนมีจุ่มน้ำด้วย โอเคบ๊ายบายครับก็เหลือนิดนึงนะครับผมอ่ะเป่าบนเกาบนก๊อกมา ไปกินต่อเดี๋ยวพ่อไปธุระนะลูกอ่ะเกาบนเป่าบนเพ่มา เพ่มาก๊อก เอากินอยู่ อ่ากินอยู่นะครับเดี๋ยวพ่อจะไปธุระอยู่ผู้พิงมาเนี่ยเร็วเพ่ เป่าบนเป่าบนก๊อก เดินอ่ะเป่าเป่าเป่างวงหน่อย สูงเอ้าล้างมือหน่อย เป่า โอเคนะครับบ๊ายบายพี่บ๊ายบายกันเพ่เบน มาเนี่ยเบนมา อย่าอย่าอย่าไปนะมันอย่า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 บ๊ายบายแม่ เอฟ ซี บ๊ายบายครับถึงงงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ